โปรดสแกน QR Code หรืออุดหนุนสินค้าปักตะกร้าในคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนพวกเราทีมงาน Wow Story ให้มีกำลังใจและอยู่กับเพื่อนๆไปอีกนานๆด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการสนับสนุนด้วยหัวใจค่ะ
ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช 2569 คนเกิดปีมะแม ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะแม คนที่เกิดปีมะแมโดยส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ค่อนข้างอ่อนไหวต่อสิ่งต่างๆรอบตัว แพะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสัตว์ในปีมะแม ถือเป็นสัตว์ที่รักสงบมากที่สุดในบรรดา 12 นักษัตริย์ หากจะถามถึงแรงบันดาลใจในชีวิตสำหรับคนปีมะแม คงไม่ใช่เรื่องชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทอง หรืออำนาจ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องมือที่จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง และได้ทำในสิ่งที่รักหรือพอใจเท่านั้น ในส่วนลึกแล้ว คนปีมะแม ต้องการที่จะอยู่ในโลกแห่งความสงบสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใคร และไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องอะไรจากคุณเช่นกัน แม้จะเป็นเช่นนั้น คุณก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้าม สามารถสร้างมิตรภาพกับผู้อื่นได้ง่าย บางครั้งคุณอาจเป็นนักฝันกลางวัน ไม่ชอบการซุบซิบนินทา และมักมองโลกในแง่ดี คนปีมะแม ไม่ค่อยอยากทำร้ายใครให้เจ็บปวด และมักพยายามหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เด็กๆที่เกิดปีมะแมมักขี้ตกใจ ขี้อาย ดังนั้นจึงควรดูแลไม่ให้พวกเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง เพราะนั่นจะช่วยให้พวกเขาแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อพูดถึงเรื่องความรัก คนปีมะแมค่อนข้างระมัดระวังตัวเอง หากยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร คุณมักจะยังไม่ลงลึกในความสัมพันธ์นั้น แต่เมื่อความรักเกิดขึ้น คุณเป็นคนที่อยากให้คู่รักเข้าใจ และให้อภัยในความผิดพลาดของคุณ คุณไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดัน หรืออยู่ท่ามกลางเรื่องการเมืองในที่ทำงาน คนปีมะแมเป็นคนธาตุดิน ซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะต่างๆ เช่น ม้าม ตับอ่อน กระเพาะ กล้ามเนื้อ และช่องปาก สิ่งเหล่านี้มีผลต่อสุขภาพของคุณโดยตรง ดังนั้น คุณควรบำรุงร่างกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการทานขิง เพราะช่วยกระตุ้นธาตุไฟ และส่งเสริมระบบการย่อยให้ทำงานได้ดีขึ้น ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เน้นการยืดกล้ามเนื้อ หรือกิจกรรมเบาๆที่ไม่รุนแรง สรุปแล้ว ปีมะแม เป็นปีของคนที่อ่อนโยน สุภาพ และรักความสงบ คุณมีเสน่ห์ทางสังคม และความสามารถในการสร้างมิตรภาพ แต่ยังคงรักษาความเป็นตัวเอง มีความระมัดระวังในความรัก และใส่ใจสุขภาพด้วยความรอบคอบ นี่คือภาพรวมของนิสัย และลักษณะเฉพาะของคุณปีมะแม ซึ่งจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และเตรียมตัวรับมือกับปีพุทธศักราช 2569 ได้อย่างราบรื่น คนเกิดปีมะแม ธาตุน้ำ สำหรับผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช 2546 อายุ 23 ปี และผู้ที่เกิดปีมะแม ในปีพุทธศักราช 2486 อายุ 83 ปี ดวงชะตาโดยรวม ปีนี้คุณจะได้รับพลังสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่และสังคมรอบตัว โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาในชีวิตคุณ ทั้งในเรื่องการงาน การเรียนรู้ หรือการสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม ดาวเทียนคุย และเทียนเหยที่จรเข้ามาในปีนี้ จะช่วยเกื้อหนุนให้คุณได้รับความช่วยเหลือและการยอมรับ โดยเฉพาะในยามที่คุณต้องการคำปรึกษาหรือการสนับสนุน การทำงานหรือกิจกรรมใดๆที่คุณลงมือทำด้วยความตั้งใจ จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าและเป็นรูปธรรม ดาวหัวลกส่งเสริมให้คุณเห็นผลลัพธ์จากความขยันและความสามารถของตัวเอง คุณอาจได้รับโอกาสในการเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับมอบหมายงานสำคัญ ที่แสดงถึงความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องทำทุกอย่างด้วยความอดทนและไม่ใจร้อน เพราะความรีบร้อน อาจทำให้เกิดความผิดพลาดโดยไม่จำเป็น ปีนี้ยังมีดาวร้ายที่จรมาเพ่งเล็งคุณ ซึ่งอาจสร้างความวุ่นวายเล็กๆน้อยๆ หรือเรื่องจุกจิกที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน เช่น การติดต่อสื่อสารที่สับสน ความเข้าใจผิดในที่ทำงาน หรือเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ การจัดลำดับความสำคัญ และมีสติในการตัดสินใจ จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ โดยไม่กระทบกับเป้าหมายหลัก นอกจากนี้ ดาวเจซ่าที่จรเข้ามา ยังเตือนถึงภัยแอบแฝงจากผู้ที่ไม่หวังดี บางคนอาจแสดงท่าทีเป็นมิตร แต่ซ่อนเจตนาไม่บริสุทธิ์ไว้ คุณจึงควรระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์ทางสังคม และเลือกคนที่จะไว้ใจอย่างรอบคอบ ทั้งการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือการลงทุนในโครงการใหม่ การตระหนักถึงเรื่องนี้จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาที่ซ่อนอยู่ได้ คติจีนที่เหมาะกับคุณในปีนี้คือ หยดน้ำแม้เบา ยังสามารถกร่อนหินได้ เพราะความสม่ำเสมอ นี่คือคำเตือนให้คุณเดินหน้าด้วยความแน่วแน่ และมีความอดทนอย่างต่อเนื่อง ทุกความพยายามของคุณ แม้จะเล็กน้อย แต่ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ จะนำมาซึ่งความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืน คุณควรจัดเวลาวางแผนอย่างรอบคอบ แบ่งเวลาให้สมดุลระหว่างการทำงานและการดูแลตัวเอง ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพราะการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม จะทำให้คุณมีพลังเพียงพอสำหรับรับมือกับโอกาสและความท้าทายในปีนี้ สรุปได้ว่า ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสและการสนับสนุน แต่คุณต้องระมัดระวังการใจร้อน และภัยแอบแฝงจากผู้ไม่หวังดี เดินหน้าด้วยความตั้งใจ มีสติรอบคอบ และอดทนต่ออุปสรรค จะทำให้คุณใช้ปีนี้ได้อย่างเต็มที่ และสร้างพื้นฐานความสำเร็จในระยะยาว ทุกก้าวของคุณ แม้ช้า แต่มั่นคง จะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับอนาคต ด้านการงาน การงานธุรกิจการค้าของคุณในปีนี้ เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ที่เปิดโอกาสให้คุณสร้างผลงานเด่นชัด และได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ รวมถึงสังคมรอบตัวคุณ ดาวเทียนคุย และดาวเทียนเหยทำหน้าที่สนับสนุนให้คุณได้รับความไว้วางใจ ในตำแหน่งหรือหน้าที่สำคัญที่คุณรับผิดชอบ นี่คือช่วงเวลาที่ความสามารถและความมุ่งมั่นของคุณ จะปรากฏชัดต่อสายตาผู้คนรอบข้าง ดาวมงคลปีนี้ยังส่งเสริมให้ความพยายามของคุณไม่สูญเปล่า สามารถสร้างลาภผลและค่าตอบแทนที่เหมาะสม เป็นปีที่คุณจะเห็นผลของความขยันและการวางแผน ทั้งในด้านรายได้ และความก้าวหน้าในสายงาน อย่างไรก็ตาม ต้องระวังดาวร้ายหัวสิง ที่ส่งสัญญาณเตือน อย่าผลักดัน หรือเร่งรัดผลลัพธ์เกินไป เพราะอาจทำให้เกิดความผิดพลาด หรือเสียโอกาสได้ นอกจากนี้ควรระมัดระวังศัตรูที่แอบแฝงอยู่รอบตัว หรือผู้ที่อาจหวังผลประโยชน์จากความสำเร็จของคุณด้วย คติจีนที่เหมาะสมสำหรับคุณในปีนี้คือ รอบคอบทั้งต้นและปลาย งานใดก็ไม่ล้มเหลว หมายถึง การคิดรอบคอบตั้งแต่เริ่มต้นจนจบงาน จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงอุปสรรคและความเสี่ยง พร้อมทั้งสร้างความมั่นคง และความสำเร็จที่ยั่งยืน ดังนั้น ปีนี้เป็นปีของการสร้างผลงานที่มั่นคง และการรักษาความสัมพันธ์ทางธุรกิจอย่างชาญฉลาด ใช้สติและความรอบคอบในการตัดสินใจทุกเรื่อง จะทำให้คุณผ่านอุปสรรค และก้าวสู่ความสำเร็จได้ตามเป้าหมาย ทั้งยังเป็นปีที่คุณจะเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความขยันและความอดทน ด้วยวิธีที่มั่นคงและมีสติ ด้านโชคลาภ ปีนี้การเงินของคุณมีโอกาสดีมาก โดยเฉพาะจากการทำงานที่สร้างผลลัพธ์ชัดเจน ดาวเทียนคุยและดาวหัวลกมีอิทธิพลส่งเสริมให้การเงินคึกคัก รายได้และลาภผลที่คุณจะได้รับมาจากความขยันและความสามารถของคุณเอง การทุ่มเทแรงกายแรงใจในงานต่างๆ จะส่งผลให้คุณได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่ในขณะเดียวกัน คุณควรระวังการลงทุน หรือใช้จ่ายตามใจ หรือเร่งรีบตัดสินใจในเรื่องการเงิน เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายโดยไม่จำเป็น นอกจากนี้ ปีนี้คุณควรระมัดระวังเรื่องการถูกหลอก ถูกเอาเปรียบ หรืออาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ การตรวจสอบข้อมูล และรอบคอบในการตัดสินใจ จะช่วยป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้ ตามคติจีนโบราณที่ว่า ทรายเม็ดเล็ก สั่งสมเป็นหอคอย เป็นการเตือนใจให้คุณเก็บออมอย่างสม่ำเสมอ และค่อยๆเลือกลงทุนด้วยความรอบคอบ หากคุณปฏิบัติตามแนวทางนี้ คุณจะสามารถผ่านวิกฤตทางการเงินไปได้อย่างมั่นคง ความขยันและความอดทนของคุณจะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน และยังช่วยให้คุณรับมือกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจ รวมถึงความผันผวนของรายจ่ายได้อย่างมั่นใจ ในด้านโชคลาภจะมีโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิด แต่คุณจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ หากคุณวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และไม่ประมาทในการตัดสินใจ ดังนั้น ปีนี้จึงเป็นปีที่เหมาะกับการเก็บออม การลงทุนที่คัดสรรมาอย่างรอบคอบ และการจัดการเงินอย่างชาญฉลาด คุณจะได้เห็นผลลัพธ์จากความพยายามของตัวเอง ทั้งในด้านรายได้ที่มั่นคง และความอุ่นใจในการใช้จ่ายอย่างมีสติ จำไว้เสมอว่า ความรอบคอบ และการอดทน จะช่วยให้คุณสะสมทรัพย์สินและโชคลาภได้อย่างต่อเนื่อง และทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคทางการเงินไปได้ด้วยความมั่นคง ด้านความรัก ความรักของคุณในปีนี้ถือว่ามั่นคงและมีแนวโน้มที่ดี สำหรับคนที่ยังโสด มีโอกาสสูงที่จะได้พบรัก ซึ่งอาจเกิดจากแวดวงการทำงาน หรือผ่านการแนะนำของผู้ใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือ พลังของดาวเทียนคุย จรมาส่งเสริมเสน่ห์และความน่าเชื่อถือของคุณทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นในสายตาผู้อื่น และมีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้น แต่สิ่งที่คุณต้องระวังในปีนี้ คือการใช้คำพูดด้วยอารมณ์ เพราะคำพูดที่เร่งรีบ หรือความหงุดหงิดบ่อยๆ จะพาให้ความสัมพันธ์สะดุด หรือเกิดความเข้าใจผิด ดังนั้นจึงควรพิจารณาคำพูดให้รอบคอบ และไม่รีบร้อนในการแสดงความรู้สึก สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ปีนี้เป็นปีที่ควรหมั่นเติมเต็มความหวาน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมสร้างเวลาเพื่อพูดคุย เปิดใจ และรับฟังความคิดเห็นของกันและกัน ความเข้าใจและความอดทน จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้ยืนยาว ตามคติจีนที่ว่า สายน้ำน้อยไหลยาว ความรักต้องการการดูแลอย่างต่อเนื่อง การทนุถนอม ให้เกียรติแก่กัน และใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ จะช่วยทำให้สายสัมพันธ์มั่นคง และสามารถเผชิญกับอุปสรรคหรือความท้าทายที่เข้ามาได้ สำหรับคนโสด การสร้างความสัมพันธ์ต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ควรเร่งรัดความรัก เพราะความสัมพันธ์ที่มั่นคง มักเกิดจากความเข้าใจและความจริงใจ สำหรับคนที่มีคู่ การเติมเต็มความสัมพันธ์ด้วยความอบอุ่นและความเอาใจใส่ จะช่วยให้ชีวิตคู่มีความสุขยืนยาว และสร้างบรรยากาศรักที่มั่นคงตลอดทั้งปี จำไว้ว่า ความรักไม่ใช่เพียงเรื่องของความรู้สึก แต่ยังเป็นเรื่องของการกระทำและความรับผิดชอบร่วมกัน เมื่อคุณและคู่ของคุณใส่ใจในเรื่องเล็กๆเหล่านี้ ความสัมพันธ์ของคุณจะเติบโตอย่างมั่นคงและยาวนาน ดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีที่ดีในการสร้างพื้นฐานความรักที่มั่นคง ทั้งสำหรับผู้ที่เริ่มต้นความรักใหม่ และผู้ที่อยู่ในความสัมพันธ์เดิม ด้านสุขภาพ สุขภาพของคุณในปีพุทธศักราช 2569 นี้ ต้องใส่ใจและให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้น เพราะดูท่าว่าคุณจะมีโอกาสเกิดความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก และความรับผิดชอบที่ทับถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดาวอัปมงคลยังเตือนว่า ในระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล คุณต้องไม่ประมาทเกี่ยวกับอุบัติเหตุ และควรระมัดระวังทุกขั้นตอนในการเคลื่อนไหว เพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่คาดคิด นอกจากนี้ คุณควรจัดสรรเวลาให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ เพราะปีนี้มีเกณฑ์ที่ความวุ่นวาย และเรื่องราวมากมาย จะเข้ามากระทบ ทำให้จิตใจของคุณไม่สงบ บางครั้งความเครียดอาจสะสม จนส่งผลต่อร่างกาย คุณควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน ทั้งการนอนหลับให้เต็มอิ่ม และการทำกิจกรรมเบาๆ เพื่อผ่อนคลายร่างกาย เช่น การเดินเล่นช้าๆ การออกกำลังกายแบบโยคะ หรือยืดเหยียด เพื่อช่วยให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้น และช่วยให้จิตใจสงบขึ้นตามไปด้วย การดูแลอาหารก็เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม เลือกอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เพื่อให้ร่างกายมีพลังเพียงพอรับมือกับเรื่องราวในแต่ละวัน คติจีนที่เหมาะสำหรับปีนี้คือ ใจสงบ กายก็เย็นตาม ซึ่งสื่อถึงความสำคัญของการควบคุมจิตใจ เมื่อใจคุณสงบและสมดุล ร่างกายก็จะมีภูมิต้านทานต่อความเหนื่อยล้า และพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา คุณควรใช้ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่ฝึกฝนการจัดการความเครียด และหมั่นสังเกตสัญญาณของร่างกาย หากรู้สึกอ่อนล้าเกินไป ควรหยุดพัก และปรับสมดุลให้ตัวเองก่อน การดูแลสุขภาพเช่นนี้ จะทำให้คุณสามารถผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นคง ทั้งกายใจและอารมณ์ ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีมะแมธาตุน้ำในปีนี้ ได้แก่ 6 3 2 9 5 1 4 0 7วัตถุมงคลประจำปีมะแม ได้แก่ พระพุทธไสยญาติ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันออก ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู